มีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับสำหรับการเดินทางผ่านแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ศบทกมีมติผ่อนผันให้ยานพาหนะที่มีวัตถุประสงค์ด้านมนุษยธรรม สิทธิมนุษยชน เศรษฐกิจ การค้าการลงทุน และอุตสาหกรรม สามารถเดินทางเข้าออกผ่านแดนทางบกในพื้นที่จังหวัดสระแก้วได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการประสานงานจากฝ่ายกัมพูชา เพื่อไม่ให้กระทบห่วงโซ่อุปทานและกิจกรรมเศรษฐกิจของประเทศครับ มาตรการเพิ่มเติมนี้มีผลตั้งแต่ 17 กรกฎาคมนะครับ เริ่มที่จุดแรก จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา หนองเอี่ยนสตึงบท อำเภออรัญประเทศ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น จำกัดรถขนส่งไม่เกิน 140 คันต่อวัน 2 จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด เปิดในเวลาเดียวกันครับ แต่ว่าจำกัดที่ 100 คันต่อวัน และ 3 จุดผ่อนปรนการค้าบ้านหนองปรือ เปิดเฉพาะ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงวัน จำกัดที่ 40 คันต่อวันครับสำหรับมาตรการล่าสุดนี้ฝ่ายไทยเป็นผู้ประสานงานกับผู้ประกอบการกัมพูชาเองนะครับ และคำสั่งนี้ก็ถือเป็นคำสั่งหลักแทนคำสั่งก่อนหน้านี้ ซึ่งต่อจากนี้ก็ต้องรอดูท่าทีจากทางกัมพูชาว่าจะดำเนินนโยบายสอดคล้องกับไทยหรือไม่ในระยะต่อไปครับ